ไม่สวยแล้วลูก เร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราเตรียมพร้อม ฟ้าก็ออกก่อนลูกมองขาตัวเองด้วยลูก โอ้ย
แล้ว
ไม่ต้องเอาอะ
เดิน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  บ๊ายบาย เดินมองครูมองครูเดี๋ยวแม่ถ่ายเองมองครู
เด็กๆจับมือกันไว้นะคะ เด็กๆขาย่อขา
ย่อย่อด้วย
ย่อย่อย่อ อ้าวมาเร็วลูกเร็ว
เดินเดิน
จับเลยจับแม่มาเลยลูก
ตกแล้วฝนลงแล้ว
ปิง ฝนลอยแล้ว
ฝนลงฝนลงแล้วค่ะเนี่ย
ฝนตกนะฝนตกฝนตกฝนตกก็เอาสักรอบไปอย่างนี้
เอาหมวก น้องเอาหมวก ป้าไปเอาหมวก ในกระเป๋า
ยิ้มยิ้มมองสิลูก ยิ้มมอง
ยังไม่รู้ ป้ามาถ่ายกันได้เลย
มองลูกมองมอง เนี่ยมองไอ้ตัวเล็กนะเนี่ยมันขึ้นตายตัวเล็กอ่ะ
ใช่ อ่ะเต้นด้วยนะเดินเต้นเก่งๆแม่จะถ่ายไว้นะแล้วน้องมั่นไปดูตอนเย็นนะคะอ่ะย่ำเท้าย่ำเท้าบอกเชื่อฟังคุณครูค่ะลูก
ย่ำเท้านะคะ
อ่า
โอ้ย ลงเอาเลยเปล่า
เดินเดินเก่งๆจะได้ถ่ายนะ
แดง
ป้ามายืนถ่ายเขาก็ได้เขาไปเอาหมด ฝนมันลงเยอะแล้วค่ะ เดินเดิน